จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนก็มีใหม่คือเขาเนาะจ้าทั้งสองดาวทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของดาวโจนส์ที่เฮาให้ไปวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเนาะจากว่าผลออกตัวใด เฮาก็ไปเบิ่งผลดาว วี ไอ พี ก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันเจ็ดวิ่งรูดแปดกับเจ็ดผลที่ออกมาบนออกสองสองศูนย์ล่างออกสองหนึ่งจ้ะสำหรับดาว วี ไอ พี เฮากับบ่เขาเนาะจ้ะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นก็เบิ่งผลดาว วี ไอ พี ไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลดาวปกติว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟันสามวิ่งรูดสี่กับสามผลที่ออกมาบนออกหกสามเก้าล่างออกสี่หกจ้ะเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เขาเป็นตัวฟันวิ่งรูดสามก็ออกสามเก้าล่างก็เขาเป็นตัววิ่งรูดสี่ก็ออกสี่หกเนาะจ้ะกลับมาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวร่องจอกับเขาสี่หกกันตรงๆก็แตกล่างกันไปคือกันเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กับเขาทุกบนทั้งล่างกันไป กับเบิงรายงานผลกันไปแล้วกับไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิงแนวทางกันเลยจ้า แล้วก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองดาวคือเก่าทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติก็มาเบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี กันก่อนไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเก้ากับเด่นศูนย์ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดก็ให้ศูนย์กับเก้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าจ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เรียนไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี ไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสองดาวทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า